สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DK AutoReviews หากคุณเป็นคนรักรถกระบะรถยนต์และทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานยนต์ ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เรามีเรื่องพิเศษสำหรับแฟนๆรถกระบะทุกคนเพราะเราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Hilux 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะระดับตำนานที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดจด ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยสายเดินทาง หรือมองหารถกระบะสำหรับการทำงาน Hilux 2025 พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ ไปดูกันเลย Toyota Hilux เป็นรถกระบะที่ครองตลาดมาอย่างยาวนาน ด้วยความแข็งแกร่งทนทานและไว้ใจได้ทำให้ได้รับความนิยมไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายของตะวันออกกลาง ป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหดในปี 2025 Toyota ได้ยกระดับ Hilux ขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมเพื่อให้เป็นรถกระบะที่ดีที่สุดสำหรับทุกการใช้งาน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัย ด้านหน้าของรถได้รับการออกแบบใหม่หมด ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเล็กทรงเพรียวและกันชนที่มีดีไซน์แอโรไดนามิก ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูทรงพลัง เพิ่มความแข็งแกร่งและความดุดันให้กับตัวรถ ซุ้มล้อถูกออกแบบให้กว้างขึ้นเพื่อให้รองรับการขับขี่แบบออฟโรดได้ดียิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายของ Hilux ก็ดูโฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่และฝากระบะท้ายที่มีตัวอักษรโตโยต้าขนาดใหญ่เพิ่มความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของรถ ด้านข้างของตัวรถ Hilux 2025 มาพร้อมกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ที่เสริมความแข็งแกร่งและความสปอร์ตมากขึ้น ระยะความสูงจากพื้นถูกปรับให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนน รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งขึ้น ให้การขับขี่ที่มั่นคงและปลอดภัยยิ่งขึ้น กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มทัศนวิสัยให้ดีขึ้นโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงขึ้น รองรับการขับขี่ที่หนักหน่วงโดยเฉพาะการใช้งานในเส้นทางที่สมบุกสมบัน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux 2025 ถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกล หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto Console กลางได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานได้ขึ้น พร้อมที่ชาร์จไร้สายและปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันดีไซน์สปอร์ตพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ไฟ ambient light ภายในห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหรา และผ่อนคลาย Hilux 2025 ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับความสบายอย่างเต็มที่ ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux 2025 ได้รับการอัปเกรดเครื่องยนต์ให้มีพละกำลังมากขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ให้แรงบิดที่สูงขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกสภาพการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนทางเรียบหรือการลุยออฟโรด ระบบส่งกำลังได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น ช่วยให้การขับขี่สนุกและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม Hilux 2025 ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนให้เหมาะกับทั้งการใช้งานบนถนนปกติและทางออฟโรดทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมากขึ้น ระบบเบรกได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยของ Toyota Hilux 2025 จัดเต็มไม่แพ้รถระดับพรีเมียมมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนและระบบช่วยเบรกฉุกเฉินกล้องมองภาพรอบคันช่วยให้การขับขี่และการจอดรถง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยออกจากช่องจอด เพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง Toyota Hilux 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถกระบะสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะใช้ในการทำงานการเดินทางหรือการลุยออฟโรด Hilux 2025 พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดในทุกด้าน ดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยภายในที่หรูหราสมรรถนะที่ทรงพลังและเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ทำให้รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคน สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและความอึดถึกทน Toyota Hilux 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแล้วคุณและคิดเห็นอย่างไรกับ Hilux รุ่นใหม่ล่าสุดนี้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DK AutoReviews เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ